อย่าให้คำว่าแม่บ้านมากำหนดตัวตนของเรา อ๋อแม่บ้านเหรอโทรมทำแต่งานบ้านหน้ามันทำกับข้าวอยู่ในครัว ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้แต่งตัวสวยๆเลย ตัวตนของเราเราเป็นแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้น ตั้งแต่เราโสดเราเป็นแบบไหน เราดูแลตนเองยังไง เราก็ทำแบบนั้นได้ไม่ได้มีปัญหาเลยกับการที่เรามาเป็นแม่ในปัจจุบัน คือคำว่าดูแลตัวเองอะค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบแต่งหน้าแต่งตัวอะไรให้สวยขนาดนั้น บางคนก็แค่ดูแลตัวเอง ดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพ เราแต่งตัววันนั้นเราแต่งหน้าวันนั้น เราดูแลตัวเองในทุกๆวัน นอกจากจะทำให้เรามีความสุขแล้วอะคนในครอบครัวก็มีความสุข ความสุขมันก็ออกมาทางหน้าตาผิวพรรณรอยยิ้ม เนี่ยแหละความสุขมันก็ส่งต่อกันได้ง่าย ๆ ขอให้เห็นคุณค่าในตัวเองแค่นั้นเลยค่ะ อาชีพของเราแม้ว่าเราจะเป็นอาชีพแม่บ้าน แต่อาชีพนี้มีคุณค่าและทำให้ฉันมีความสุข